แล้วก็ ปรับไฟแก๊สขึ้นนะครับ เมื่อเราลงปาท่องโก๋หมดนะครับ อันนี้แป้งดาวฟ้านะครับ สูตรไม่ได้เข้าตู้เย็นนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาดูวิธีนวดแป้งปาท่องโก๋นะครับ แบบไม่ต้องเข้าตู้เย็นนะครับ เราจะนวดประมาณ หนึ่งทุ่มสองทุ่มนะครับไปทอดสี่ที่ห้าอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้จะไม่เข้าตู้เย็นนะครับวันนี้ใช้แป้งดาวฟ้านะครับ นี่นะครับจะใช้แป้งดาวฟ้านะครับ เดี๋ยวเราจะมา เตรียมแป้งก่อนนะครับ หนึ่งกิโลนะครับแป้งดาวฟ้านะครับ อันนี้เอามาจากเมืองไทยนะครับ ผงฟูนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ผงฟูนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับอันนี้ช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้เบกกิ้งโซดานะครับครึ่งช้อนชานะครับเบกกิ้งโซดานะครับ ครึ่งช้อนชานะครับ จะทำช้าๆให้ดูนะครับ เราจะต้องร่อนก่อนนะครับแป้งนะครับ จะร่อนแป้งก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพักแป้งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมา เตรียมส่วนผสมนะครับ มาดูในส่วนผสมนะครับก็จะมีน้ำตาลทรายนะครับ สองช้อนโต๊ะนะครับอันนี้ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ เกลือนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แอมโมเนียนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยน้ำมันพืชนะครับหนึ่งสองช้อนโต๊ะนะครับน้ำมันพืชนะครับ น้ำมันนะครับ ตามด้วยไข่ขาวนะครับสองใบนะครับเจ็ดสิบกรัมนะครับสองใบนะครับเจ็ดสิบกรัมนะครับถ้าเกิดว่าไข่ขาวนะครับ สองใบไม่ถึงเจ็ดสิบกรัมนะครับเราก็เพิ่มน้ำเข้าไปนะครับ ไข่ขาวกับน้ำเป็นของเหลวนะครับ ไข่ขาวสองใบนะครับเจ็ดสิบกรัมนะครับ น้ำนะครับน้ำจะอยู่ประมาณหกร้อย หกสิบสามถึงหกร้อย หกสิบห้า หกสิบหกประมาณนั้นนะครับเพราะว่าน้ำนี่จะไม่ตายตัวนะครับบางทีแป้ง มาแต่ละรอบนี่อาจจะเป็นแป้งใหม่แป้งเก่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราชั่งแล้วนะครับชั่งหกร้อยหกสิบห้าแล้วนะครับเราไม่ต้องเทหมดก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเรายังไม่รู้นะครับ ว่าแป้งที่เราทำอยู่เนี่ย อาจจะต้องใช้น้ำเท่าไหร่นะครับให้เรากักไว้นิดนึงนะครับ ให้เรากักไว้ก่อนนะครับถ้าเรายังไม่รู้นะครับ เราก็คนนะครับ ยีสต์ไม่ต้องใส่นะครับถ้าเราหมักนานนะครับหมัก หกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงนะครับเราไม่เข้าตู้เย็นนะครับยีสต์ให้เราตัดออกเลยนะครับเพราะว่ายีสต์นะครับ ใส่ยีสต์เนี่ยใส่เพื่อที่จะเร่งเวลาหมักแป้งเท่านั้นเองนะครับอันนี้เราไม่เร่งเวลาหมักแป้งนะครับต้องเข้าใจนะครับต้องเข้าใจนะครับ ยีสต์นะครับหน้าที่ของยีสต์คือหมักแป้งให้อ่อนตัวเร็วนะครับ นี่นะครับ นะครับเราก็จะใส่แป้งที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ ปาท่องโก๋ก็จะมีอยู่สองแบบนะครับแบบอ่า ไม่เข้าตู้เย็นกับเข้าตู้เย็นนะครับ แบบนี้นะครับ วันนี้ใช้แป้งดาวฟ้านะครับ เอามาจากเมืองไทยนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับใช้ไม้ไผ่คนก่อนนะครับ นี่นะครับ มือจุ่มน้ำนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้นะครับน้ำก็จะอยู่ประมาณอ่าหกร้อยสามเอ้ยหกร้อยหกสิบนะครับถึงหกร้อยหกสิบห้านะครับประมาณนี้นะครับ น้ำจะอยู่ในประมาณนี้นะครับ นี่นะครับพอดีนะครับ ถ้าเราหมักนานนะครับเราจะนวดแป้งให้แข็งกว่าอ่า สูตรที่เราหมักอ่าสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงนะครับ ให้เราเข้าใจนะครับ แบบนี้นะครับวิธีนวดนะครับให้ซาวดึงแบบนี้นะครับ ซาวดึงสะบัดแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ได้แล้วนะครับ แป้งก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่เร็วไปกว่านี้นะครับถ้าเกิดว่าเราหมักนานนะครับเพราะว่าการหมักแป้งนานนะครับแป้งเราก็จะอ่อนตัวลงไปเรื่อยๆนะครับจนเละเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับเราจะต้องให้นวดให้ให้แข็งขึ้นมานิดนึงนะครับ ถ้าเราหมักนานนะครับ ให้ประมาณนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เราอาจจะมาประมาณหนึ่งทุ่มนะครับไปทอดตีสี่ตีห้าประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก่อนที่เราจะปูแป้งนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับก่อนที่เราจะปูแป้งหนึ่งชั่วโมงนะครับหมายความว่า เราจะทอด ตีห้าใช่ไหมครับตีสี่นะครับ หรือ เราหมักทุ่มหนึ่ง นะครับสามทุ่มเรากลับแป้งครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะปูแป้งนะครับ ก่อนที่เราจะปูแป้งหนึ่งชั่วโมงนะครับเราจะต้องกลับแป้งนะครับ การกลับแป้งนะครับกลับเพื่อที่จะให้แป้งของเรานี่อ่อนนุ่มนวลเนียนเบานะครับพอไปทอดแล้วเนี่ยปลาจะฟูดีฟูสวยนะครับ ผิวปลาก็จะไม่หยาบนะครับ ให้กลับก่อนเราจะปูแป้งหนึ่งชั่วโมงนะครับ หรือ นะครับ ให้เราหมักไปแล้วประมาณหนึ่ง สอง สามชั่วโมงแล้วเรามากลับแป้งอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะ ใส่ถุงนะครับสวมไว้นะนะครับ อันนี้นะครับเราก็จะ ใช้ผ้าปิดไว้นะครับ เราจะใช้ผ้าคลุมไว้นะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ